หมอเฉลิมชัยชี้โอมิครอนแพร่ไวกว่าเดลต้าคาดระบาดทั่วโลกแต่อาการไม่รุนแรง UAE นำร่องลดวันทำงานเหลือ 4.5 วันเริ่มปีหน้า ปาริสเดียน่าชวนลุ้นบทสรุปละครเฮลมีคุณผีช่วยด้วยตอนจบคืนนี้ ติดตามพร้อมประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมแบมปิติพัฒน์ครับ
มาวินทวีผลครับ
จอยชนทิชาค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการข่าวสามสีค่ะวันนี้อยู่กับเรา3คนนะคะทั้งแบมพี่วินแล้วก็จอยค่ะ30นาทีต่อจากนี้นะคะมีทั้งข่าวสาระความบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมแบบเต็มที่แน่นอนค่ะสามารถรับชมพวกเราได้ผ่านหน้าจอตอนนี้เลยนะคะกดช่อง3แบบ33ได้เลยค่ะหรือว่าจะรับฟังก็ได้นะคะผ่านทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะคะเริ่มต้นข่าวแรกค่ะเรามาอัปเดตสถานการณ์โควิด -19 กันสักหน่อยก็แล้วกันนะคะล่าสุดค่ะทางนายแพทย์อุดมคชินทรนะคะที่ปรึกษาสบคค่ะก็ออกมาเตือนประชาชนนะคะว่าถึงแม้สถานการณ์โควิด
ครับ
-19 ของเราในปัจจุบันตอนนี้จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่าทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะความกังวลว่าอาจจะมีการผสมกันระหว่างเชื้อสายพันธุ์เดลต้ากับโอมิครอนค่ะซึ่งนายแพทย์อุดมนะคะที่ปรึกษาศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสนะคะ 2019 หรือว่าสบคเนี่ยนะคะได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมสบคชุดใหญ่ค่ะถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนค่ะว่าองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO นะคะเพิ่งแถลงข้อมูลยืนยันมาแล้วนะคะว่าสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยเมื่อติดเชื้ออาการเจ็บป่วยจะไม่รุนแรงแต่จะสามารถแพร่ได้เร็วกว่าเดลต้า 2-5 เท่าเลยค่ะซึ่งตอนนี้ดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะผู้เสียชีวิตในประเทศไทยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะซึ่งสิ่งที่ประชาชนกำลังกังวลว่าเชื้อสายพันธุ์เดลต้ากับโอมิครอนเนี่ยจะสามารถผสมกันได้ไหมนั้นนายแพทย์อุดมกล่าวว่าเป็นไปได้แน่นอนยิ่งมีการแพร่เชื้อก็มีโอกาสกลายพันธุ์ได้มากนะคะดังนั้นถ้าเราตัดขั้นตอนไม่ให้มีการแพร่กระจายโอกาสการกลายพันธุ์ก็จะลดลงค่ะแต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงก็คือตัวเลขข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะก็พบว่าตอนนี้เนี่ยยังมีผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
70,000 คนค่ะก็จะครบ 100 ล้านโดสนะคะ ส่วนเข็มที่2เนี่ยก็ขาดอยู่ประมาณ 2.3 ล้านคนค่ะ ดังนั้นใครที่ตอนนี้กำลังลังเลอยู่นะคะ
ครับ
กังวลใจอยู่นะคะ อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านไปรับวัคซีนกันอย่างน้อยก็ป้องกันจากหนักให้เป็นเบาได้นะคะ
ใช่แล้ว
ต้องครับ
นะครับว่าเรื่องนี้นะครับที่อเมริกาเนี่ยล่าสุดก็มีการพบเชื้อโอมิครอน
ครับผม
ในน้ำเสียนะฮะซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงความเป็นไปได้ของงานวิจัยครับที่ว่า เชื้อโอมิครอนเนี่ยสามารถแพร่ระบาดแทนที่เดลต้าได้ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันวิทยาคลินิกรองประธานกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภาครับได้ให้สัมภาษณ์กับรายการข่าวสามสีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าจากเหตุการณ์ที่มีการตรวจพบเชื้อโอมิครอนในน้ำเสียที่อเมริกานั้นทำให้สรุปได้ครับว่าโอมิครอนมีโอกาสที่จะมาแทนที่เดลต้าเพราะโอมิครอนมีการเปลี่ยนแปลงของหนามซึ่งมีส่วนสำคัญในการก่อโรคในมนุษย์มากกว่าเดลต้าครับที่สำคัญยังแพร่ระบาดได้ไวแต่ว่าอาการไม่รุนแรงครับไปฟังเสียงคุณหมอนะฮะ
เมื่อเขาพบเคสแรก ของไวรัสโอมิครอนเนี่ยเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2564 เป็นเคสแรกของสหรัฐอเมริกา เขาก็ทำการตรวจย้อนหลัง เพราะว่าเขามีการเก็บตัวอย่างน้ำเสีย ก็ปรากฏว่าไปตรวจพบว่าในน้ำเสียของวันที่ 25 พฤศจิกายน ตรวจพบสารพันธุกรรมของไวรัสที่เข้าได้กับโอไมครอน องค์การอนามัยโลกเนี่ยประกาศให้ไวรัสโอไมครอนเนี่ย เป็นไวรัสกลุ่มน่าเป็นห่วงเนี่ยในวันที่ 26 พฤศจิกายน แต่ในน้ำเสียที่ตรวจพบที่สหรัฐในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยพบตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน
ก็แสดงว่าก็มีโอกาสที่โอมิครอนเนี่ยจะระบาดทั่วโลกเหมือนมาแทนเดลต้าเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ต้องใช้คำว่ามีโอกาสถูกต้องครับ และขณะนี้เนี่ยทุกประเทศทั้ง 200 กว่าประเทศเนี่ยคงยากนะครับที่จะหลีกเลี่ยงการพบโอมิครอนในประเทศตัวเองนะครับ อันนี้เป็นประการแรกหมายความว่าประเทศไทยก็จะมีโอกาสพบไม่ได้แตกต่างกับประเทศอื่นๆทั่วโลก ประการที่2ในการแพร่ระบาดที่รุนแรงเนี่ยขณะนี้ความร้ายแรงของโรคเนี่ยยังไม่มากนัก วิธีป้องกันตัวเองก็คงเหมือนการป้องกันไวรัสเดลต้าทุกประการนะครับ ถึงแม้โอมิครอนมันจะเข้ามาในประเทศไทยจะเร็วหรือช้าก็ตามเนี่ยเราก็จะปลอดภัยจากไวรัสโอมิครอนเหมือนกับที่เราปลอดภัยจากไวรัสเดลต้าได้ครับ
ก็เป็นสิ่งที่คุณหมอเน้นย้ำตลอดนะว่าไม่อยากให้ประชาชนตระหนกจนเกินไป
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับถ้าเรายังคงทำตามมาตรการตั้งการ์ดสูงๆเอาไว้เนะใส่หน้ากากนะฮะล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างนะก็จะมีสิทธิ์ที่จะห่างไกลจากโควิด -19 ได้สูงครับ
ครับและที่อเมริกานะครับนอกจากจะพบโอมิครอนในน้ำเสียแล้วตอนนี้ยังกลับมาระบาดหนักอีกครั้งนะครับเพราะยอดผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยสูงเกิน 100,000 คนไปแล้วครับ ตอนนี้ครับอเมริกามียอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณ 120,000 คนต่อวันในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งที่มิชิแกนเป็นรัฐที่พบเคส ผู้ป่วยรายวันสูงที่สุดนะครับทำให้ภาพรวมเนี่ยถือว่าสูงมากนับตั้งแต่เดือนกันยายนถึงแม้ว่าอเมริกานะครับจะมีประชาชนเข้ารับวัคซีนครบโดสแล้วราวๆ 60% แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปสำหรับไวรัสสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังระบาดและสายพันธุ์โอมิครอนที่แพร่กระจายได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับทำให้ชาวอเมริกาออกมาเข้าแถวเข้ารับวัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้นกันอย่างมากมายในสัปดาห์ที่แล้วมีเกือบ1ล้านคนต่อวันนะครับที่เข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นโดยถือว่าเป็นอัตราที่สูงมากๆนับตั้งแต่คณะผู้ควบคุมกฎระเบียบออกอนุมัติให้สามารถฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นได้นะครับซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้จะพบสายพันธุ์โอมิครอนที่อเมริกาที่ระบาดได้ง่ายมากๆนะครับแต่สายพันธุ์หลักยังคงเป็นเดลต้าที่ระบาดเป็นหลักอยู่ครับ
อยู่กันที่ต่างประเทศกันต่อนะคะแต่ว่าไปกันที่นโยบายค่ะของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กันบ้างดีกว่านะคะที่เตรียมจะลดวันทำงานเหลือเพียงแค่4วันครึ่งจะเริ่มต้นปีหน้าค่ะ
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการลดวันทำงานประเทศแรกๆที่เรานึกถึงก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะเพราะว่าได้รณรงค์เรื่องนี้มาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็มีการนำไปปฏิบัติจริงด้วยโดยลดวันทำงานเหลือเพียงแค่4วันต่อสัปดาห์เท่านั้นแต่ผลที่ตามมาก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะข้อดีก็คือหลายคนยอมรับว่าพวกเขาก็มีวันหยุดเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ค่าตอบแทนสูงขึ้นสามารถท่องเที่ยวได้เป็นเวลานานๆด้วยนะคะแต่อีกในหนึ่งก็คือต้องทำงานหนักจนดึกดื่นนะคะในช่วง4วันของสัปดาห์เพราะว่าจำนวนวันทำงานเนี่ยลดลงแต่งานเนี่ยยังมีเท่าเดิมนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพของพวกเขาเนี่ยก็แย่ลงด้วยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการลดวันทำงานว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่งผลดีหรือผลเสียกันแน่ค่ะ
และล่าสุดครับอีกหนึ่งประเทศนะครับที่เตรียมตัวลดวันทำงานลงเช่นเดียวกันนั่นคือประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความร่ำรวยจากการทำธุรกิจน้ำมันและก็ธุรกิจอื่นๆนะครับเตรียมตัวเป็นประเทศแรกของโลกที่จะประกาศให้หน่วยงานรัฐทุกแห่งลดจำนวนวันทำงานต่อสัปดาห์อย่างเป็นทางการนะครับจากสัปดาห์ละ5วันเหลือ 4.5 วันโดยวันศุกร์เนี่ยจะทำงานแค่ครึ่งเช้าเท่านั้นพร้อมประกาศเปลี่ยนวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นบ่ายวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับโดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่1มกราคมซึ่งเป้าหมายของการเพิ่มวันหยุดในครั้งนี้ก็คืออยากให้ประชาชนเนี่ยมีความสมดุลในชีวิตของการทำงานกับชีวิตส่วนตัวให้มากขึ้นนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อพัฒนาความสามารถและการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองครับถือว่าเป็นชาติแรกเลยนะครับที่จะประกาศวันหยุดอย่างเป็นทางการแต่ว่าต้องมาเฝ้าดูครับว่าจะดีจริงหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะฮะประชาชนที่เอมิเรตส์ตอนนี้เฮทั้งประเทศแล้วแน่นอนครับ
ค่ะ อืม
ทั้งประเทศเลยนะครับ
ใช่ครับ
มาที่ข่าวดีบ้านเรากันบ้าง
ค่ะ
ครับ
อย่าเพิ่งตกใจไม่ใช่การเพิ่มวันหยุดแต่อย่างไร
เอาล่ะไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวจะชวนไปช้อปปิ้งไปผ่อนคลายกันนะครับ
ครับ
อ๋อ
กับงานกาชาด 2564 นะฮะซึ่งคราวนี้ก็จัดเป็นออนไลน์ครั้งที่ 2 แล้วล่ะครับ งานกาชาดปีนี้นะฮะมาในคอนเซปต์พัฒนาให้เข้าถึงง่ายตอบรับทุกเจเนอเรชันเปิดประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติตลอด 14 วัน 24 ชั่วโมงเลยครับเรียกได้ว่าเอาใจขาช้อปปิ้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะฮะเพราะทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ส่วนไฮไลท์ในปีนี้นะฮะเหมาะกับวัยรุ่นยุค New Normal มาก ๆ ครับ เพราะว่าได้นำเทคนิค Virtual Live มาสร้างสรรค์ซุ้มต่าง ๆ ได้อย่างน่าสนใจนะฮะ นอกจากนั้นครับ สถานเสาวภานะฮะยังเปิดสวนงูให้ได้รับชมกันถึงหน้าจอครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้กับเกมประจำงานกาชาดนะฮะสอยดาวปาเป้าเกมเศรษฐีนะฮะก็มีให้เล่นเช่นเดียวกัน ซึ่งรางวัลปีนี้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีไหนๆครับเพราะว่าเขาแจกรถยนต์กันไปเลยนะฮะส่วนใครที่อยากบริจาคดวงตาและอวัยวะกับสภากาชาดไทยนะฮะก็สามารถจองคิวบริจาคผ่านระบบออนไลน์กันได้เช่นกันนะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ไปเที่ยวกันได้นะรูปแบบออนไลน์เข้าไปเลยนะฮะ www.ngankachad.com และ www.redcrossfair.com ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันที่10ขออภัยครับ14 ถึง 27 ธันวาคมปีนี้นะฮะนอกจากจะได้ลุ้นรางวัลนะฮะเงินบริจาคบางส่วนเนี่ยจะนำไปบริจาคช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากต่อไปด้วยครับ
อืม ครับแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาพบพระนางจากละคร Help Me คุณผีช่วยด้วยนะครับที่จะมาเชิญชวนทุกคนที่ดูละครตอนจบนะครับในคืนนี้ห้ามพลาดครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะของรายการข่าว3สีนะครับก็เริ่มต้นเบรกนี้มาร่วมกันแสดงความยินดีกับ
ครับ
ค่ะ
สาวงามจากประเทศอินเดียนะครับที่เพิ่งคว้าตำแหน่ง Miss Universe 2021 ได้ครองสำเร็จเลยครับ สาวงามอายุ 21 ปีครับจากประเทศอินเดียครับฮานาสันทูนะฮะโอ้โห คือสวยสง่าแล้วก็การตอบคำถามมั่นใจฉะฉานนะฮะสามารถทำให้เธอชนะใจกรรมการจนคว้ามงกุฎ Miss Universe 2021 ครั้งที่ 70 ไปครองได้สำเร็จครับซึ่งในปีนี้นะฮะได้จัดการประกวดขึ้นที่เมืองเอลัตประเทศอิสราเอลครับโดยฮานาสันทูนะฮะนับว่าเป็นหนึ่งในบรรดานางงามตัวเต็งเลยครับที่ได้รับการจับตามองตั้งแต่ช่วงเก็บตัวนะฮะส่วนสาวงามครับที่คว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งไปครองนะฮะคือนาเดียเฟรายราจากประเทศปารากวัยครับขณะที่ตำแหน่งรองอันดับ2นะฮะตกเป็นของลาเลลามิสวาเน่นะฮะสาวงามจากประเทศเซาท์แอฟริกาครับ
โดยตัวแทนจากประเทศไทยอย่างน้องแอนชิลี สกอตแคมิตส์นะคะก็ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากในการประกวดครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าได้พลิกโฉมวงการนางงามกับแคมเปญที่ขับเคลื่อนสังคมอย่างสวยไซส์จริง หรือว่า Real Size Beauty รวมไปถึงสื่อทั่วโลกนะคะ แล้วก็นางงามรุ่นพี่หลาย ๆ คน ก็ได้ออกมาโพสต์แล้วก็เขียนถึงแอนค่ะ เพราะว่าสนับสนุนความคิดของเธออีกด้วยนะคะ ซึ่งปีนี้แฟนๆ นางงามเนี่ยก็ร่วมเชียร์กันอย่างคึกคักเหมือนเดิมค่ะทำให้ #Miss Universe 2021 นะคะ ก็ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งของประเทศไทย และคำว่าแอนชิลีแล้วก็ Real Size Beauty ก็ขึ้นเทรนด์ Twitter ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับก็ยินดีด้วยนะครับกับนางงามทุกท่านนะครับ
ใช่ค่ะ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างครับที่เจ้าตัวไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับกับคุณป๊อกภัสรกรที่ไปตรวจพบเนื้องอกนะครับในสมองขนาดเท่าลูกเทนนิสครับโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาแชร์ประสบการณ์ครับเพราะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมครับ จากเหตุการณ์ที่คุณป๊อกภัสรกรนะครับได้ออกมาเล่านาทีชีวิตผ่านทางรายการ Pocky on the Run นะครับที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน หลังจากมีอาการปวดหัวและหูอื้อเป็นระยะเวลานานกว่า 1 เดือน จึงทำให้เข้าตรวจ MRI นะครับเข้าตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับทำให้พบเนื้องอกเนี่ยขนาดเท่าลูกเทนนิสในสมอง โดยป๊อกเองก็ตกใจและก็ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นกับตัวเอง จึงได้เข้ารับการผ่าตัดตามที่คุณหมอแนะนำนะครับสุดท้ายผลการผ่าตัดออกเป็นไปได้ด้วยดีครับข่าวดีก็คือเนื้อที่ผ่าออกมาไม่ใช่เนื้อร้ายแต่อย่างใดครับ
ครับ
หลังจากป๊อกได้แชร์ประสบการณ์นี้นะครับแฟนๆก็ส่งกำลังใจให้ป๊อกและครอบครัวเยอะมากๆครับพร้อมกับขอบคุณที่แชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ในสังคมนะครับแล้วก็ยังไงก็หวังว่าคุณป๊อกหายวันหายคืนเร็วๆนะครับ
เนาะครับผม
มาต่อกันที่ข่าวคู่จิ้นเคมีดีๆของละครเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าแม่ครัวคนใหม่ทั้งน้องออกัสวชิรวิทย์นะคะแล้วก็น้องน้ำฟ้าธัญพัฒน์ค่ะงานนี้ค่ะ ch3plus นะคะก็จะชวนส่งมอบความฟินส่งท้ายปีแบบนี้กับกิจกรรมนี้ค่ะ Cook with Love Serve with รักกับออกัสและน้ำฟ้าพิเศษสำหรับสมาชิก ch3plus Premium นะคะโปรเจกต์ ch3plus The Moment ครั้งนี้ค่ะเอาใจแฟนๆที่เรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆที่อยากให้คู่จิ้นจากละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่นะคะทั้งน้องออกัสแล้วก็น้องน้ำฟ้าเนี่ยกลับมามีโมเมนต์กันอีกครั้งค่ะงานนี้เลยจัดให้กับกิจกรรม Cook with Love Serve with รักกับออกัสและน้ำฟ้าในวันที่ 26 ธันวาคมนี้ค่ะกับการ Lunch Date Fan Meeting แบบ On Ground Event นะคะผู้โชคดีจะได้ร่วมโต๊ะทานอาหารจากฝีมือของออกัสแล้วก็น้ำฟ้าพร้อมกับร่วมเล่นเกมแบบ Exclusive อีกด้วยหลายคนอยากรู้ว่าถ้าเกิดอยากร่วมโต๊ะอาหารกับทั้งสองคนต้องทำอย่างไรบ้างฟังให้ดีเลยค่ะเริ่มแรกนะคะทุกคนต้องสมัครเป็นสมาชิก CH3 Plus Premium ก่อนหลังจากนั้นนะคะไปซื้อหัวใจเพื่อโหวตให้ทั้งสองคนผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะหรือเว็บไซต์ CH3 Plus ค่ะผู้ที่มอบหัวใจสูงสุด 10 คนเท่านั้นจะมีสิทธิ์เข้าร่วมงานนี้นะคะโดยทุกคนจะสามารถเข้าไปโหวตหัวใจได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 20 ธันวาคมนะคะและจะประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์ในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ CS3 Thailand และ CS3 Plus อีกด้วยค่ะที่สำคัญผู้โชคดีที่เข้าร่วมงานเนี่ยนะคะจะได้รับ Thank you card พร้อมลายเซ็นผ้ากันเปื้อนมีสกรีนโลโก้กิจกรรมนะคะแล้วก็ได้ถ่ายรูปโพลารอยด์กับทั้งน้องออกัสแล้วก็น้องน้ำฟ้าอีกด้วยแต่สำหรับใครที่อาจจะไม่สะดวกมาไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะสามารถรับชมกิจกรรมนี้ผ่านทาง live streaming ได้อีกด้วยล่ะค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่นะครับกับคู่ของปาริสและเดียนานะครับกับละคร
ครับ อืม
Help Me คุณผีช่วยด้วยนะฮะคืนนี้เสนอเป็นตอนจบแล้วด้วยนะฮะปิดท้ายกันให้แบบหวานๆ
ครับ
ท่ามกลางธรรมชาติแบบโรแมนติกสุดๆเลยแหละครับ กลับมาโหมดคลั่งรักกันอีกครั้งนะฮะกับละคร Help Me คุณผีช่วยด้วยครับจากค่าย TBC ครับงานนี้ปาริสกับเดียนานะฮะจูงมือกันมาส่งท้ายความหวานให้กับแฟนๆละครได้ยิ้มตามไปกับฉากจูบของทั้งคู่นะฮะขออภัยครับฉากจบของทั้งคู่นะฮะแหมเดี๋ยวจะ spoil เกินไป
อ่าครับผม
เดี๋ยวจะ spoil เกินนะฮะเดี๋ยวให้ไปชมกันคืนนี้เลยนะครับก็หลังจากผ่านเรื่องราวกันมามากมายนะครับซึ่งถึงเวลาที่มุทิตากับเขตขันนะฮะก็ได้มีความสุขกัน ตามประสาคู่รักข้าวใหม่ปลามันกันสักทีนะครับผมบอกเลยว่าฉากคือหวานมากๆแบบโลกนี้คือมีแต่เราสองคนอย่างนี้เลยนะฮะสวีทมากท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามครับยกกองกันไปถ่ายกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็บึงน้ำครับพี่ฟิลกิติศักดิ์นะฮะผู้กำกับบอกว่าฉากนี้เนี่ยต้องติวเข้มทั้งคู่เลยนะฮะเพราะว่าอยากให้ออกมาเป็นความคลั่งรักซึ่งจะบอกว่าตอนถ่ายจริงเนี่ยปาริสใส่เต็มทั้งกอดทั้งหอมเดียน่าได้แบบน่ารักที่สุดเลยนะฮะสมใจผู้กำกับกับฉากฟินๆหวานๆเลยนะฮะก็รอติดตามกันได้คืนนี้นะฮะ สองทุ่มครึ่ง เสนอเป็นตอนจบแล้วนะฮะแล้วคุณผีอานนท์รับบทโดยพี่เต๋อฉันทวิทย์เนี่ยจะอยู่ส่งท้ายความหวานหรือเปล่ารอติดตามคืนนี้ สองทุ่มครึ่ง ช่อง3กด33ดูสดฟินสุดครับ
ครับ แล้วก็ปิดท้ายเบรกนี้นะครับพี่ก้องและพี่ท็อปจะพาไปแนะนำร้านเด็ดๆร้านอร่อยๆนะครับจากงานลิ้นติดโปรแฟร์ที่จัดขึ้นที่เทอร์มินอล21พัทยาถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้นะครับจะเป็นร้านไหนไปติดตามกันได้เลยครับ
ขอบคุณข่าวสามสีนะคะ มาแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมมาพบกับมหกรรมลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญ
วันที่ 10-19 ธันวาคมนี้นะคะ ที่เทอร์มินอล21พัทยานะคะ ชั้น G กับชั้น M บอกก่อนนะคะ อาหารในงานมีกว่าพันเมนู แต่วันนี้ค่ะ เราเริ่มอีก 2 เมนูเด็ดค่ะ
ครัวตุ๊กตา โอ้โหคุณก้องที่นี่มีน้ำพริกไม่ใช่น้อยนะ
18 ชนิด แต่วันนี้มีมาแค่ 7 ชนิด แต่ที่งานมี 18 ชนิดค่ะ
ดิฉันโปรดปรานมากอันนี้คุณก้องขา
ค่ะ
น้ำพริกมะขามไม่ใช่ทำง่ายๆดิฉันเคยพยายามทำใช้เวลาเป็นวัน
อันนี้มะขามสดนะคุณท็อปขาค่ะบอกก่อนนะคะ
เหรอฮะเหรอฮะ ของเขานี่นะคะคัดสรรเครื่องเทศอย่างดีได้
ข้าวเปล่าร้อนๆไข่เจียวนิดหน่อยฟาดน้ำพริก โอ้โหรสมาก อร่อยไหม
ดีมาก
ของเขา signature คืออะไรคุณท็อปรู้ไหมคะ
น้ำพริกปลาดุกฟู
อันนี้คือ signature ของเขาเลย บอกก่อนนะครับ เป็น signature ที่ขายดีมากที่งานของเราค่ะ
ดิฉันเลือกชิมแต่น้ำพริกแต่ top 5
เป็นไงคะคุณท็อป
เยี่ยมเลย
คุณท็อปต้องกินอันนี้ต่อค่ะ น้ำพริกนรกแมงดา
นร
รสชาติแซ่บเป็นนรกกับแมงดา
กจะมีจริงไหม
ค่ะ โอ้
รสชาติพาเราขึ้นสวรรค์เลยค่ะ อร่อย
นี่คือจากร้านครัวตุ๊กตานะคะ อยู่ในงานลิ้นติดโปรเหมือนกันนะคะ มาที่ร้านต่อไปค่ะคุณท็อปค่ะ
แซ่บ
ปูเรือสามรำนะคะ มีทั้งลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปิ้งหมู ลูกชิ้นเอ็นเนื้อเอ็นหมู เนื้อเต้าหู้เห็ดเต้าหู้หมูคุณท็อปขา
ร้านอื่นนะไม่มีใครมีนะถ้าของแท้ original เนี่ยจะเป็นลูกชิ้นเต้าหู้น้ำจิ้มของเขาเนี่ยเขาจะรวมกันระหว่างน้ำจิ้มมะขามกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่เอามารวมกันนะคะ อยู่ในหม้อเดียวกันเลยหาทานยากมากๆเลยค่ะ ลองดูเลยค่ะโอ้โห เป็นไงบ้างคะ
ใครนะที่กินมังสวิรัติกินเจสบายเลยนะคะ
อันนี้คือหมูค่ะหมู
โอ้ยน้ำจิ้มเขาแบบว่าข้นมากคุณก้อง
ข้นคลักค่ะโอ้โหลองกิน้ดูค่ะ
โอ
โคตรนะโอ้โห รสชาติของซีฟู้ดกับน้ำจิ้มลูกชิ้นปิ้งแบบโบราณเป็นบ้างคะ
Perfect.
Perfect นะคะ
It's a perfect.
อยากจะ perfect แบบคุณท็อปหรือว่าอร่อยแบบคุณท็อปนะคะ ไปที่นี่เลยค่ะ ลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ 10-19 ธันวาคมนี้นะคะ ที่เทอร์มินอล21 พัทยา ชั้น G กับชั้น M อาหารกว่าพันชนิดค่ะ
อิ่มหนำสำราญเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
ข่าว Daily C3 กันนะคะ คุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าในกระแสของ Metaverse กลายเป็น keyword ที่สำคัญสำคัญที่คนในทุกสายอาชีพเลย แล้วก็ทุกกลุ่มอายุเพศวัยนะคะ ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ล่าสุดนี้จะมีงานสัมมนาระดับโลกมาเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่อง Metaverse ให้เราได้รู้จักมากยิ่งขึ้นห้ามพลาดเด็ดขาด
ใครที่ไม่อยากตกขบวนเทคโนโลยี Metaverse ทาง Translucia Metaverse ได้จับมือพันธมิตร จัดงานฟอรัม Metaverse Unlimited เพื่อช่วยขับเคลื่อนเทคโนโลยีผ่านการเสวนาระดับโลกฟรีๆเลยค่ะ งานนี้เรียกว่าเป็นการรวมตัว 10 ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำหลายอุตสาหกรรมทั่วโลกมาให้ข้อมูลเชิงลึกเลยนะ เกี่ยวกับอนาคตต่อแนวคิดเทคโนโลยี Metaverse ก่อนใครค่ะ พร้อมมีการบอกเล่าความรู้ประสบการณ์ การแลกเปลี่ยนความเห็นร่วมกัน เพื่อนำเทคโนโลยีโลกเสมือน Metaverse ตัวนี้ไปใช้ต่อยอดธุรกิจเศรษฐกิจและก็สังคมในอนาคตค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Cathy Hackl ผู้หญิงเก่งผู้ได้รับเลือกเป็น1ใน 10 ผู้มีอิทธิพลต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีปี 2020 หรือ one of the top 10 most influential women in 2020 ค่ะ ชาเจบูซาน จากบริษัทสถาปนิกระดับโลก Zaha Hadid Architect สตูดิโอบุกเบิกด้าน Computation Design ซึ่งงานเขามีความโดดเด่นสร้างความแปลกใหม่ในวงการสถาปัตยกรรมอยู่เสมอเลยค่ะ ใครที่สนใจสามารถเข้าชมฟรี ผ่านการถ่ายทอดสด Zoom Facebook Live YouTube SMO Live เอาเป็นว่ามาร่วมค้นพบโลกใหม่ Metaverse ทุกจินตนาการคือความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดนะคะ
เอาละค่ะ งานดีๆ แบบนี้นะคะ ถือว่าซีเอามาแชร์แล้วนะ ห้ามพลาดห้ามตกเทรนด์นี้นะคะ จะได้รู้แนวทางแล้วก็การปรับตัวเข้าสู่โลก Metaverse ค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่ง gadget ที่น่าสนใจกันนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้มีหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ ตัวหนึ่งที่เราสามารถพกพาเพิ่มความสะดวกและสบายใจให้เราได้ค่ะ
ช่วงนี้หลายคนเริ่มเที่ยวแล้วค่ะ แต่จะมั่นใจได้ยังไงว่าเตียงหรือว่าที่พักสะอาดพอ เพราะว่าเชื้อโรคนั้นส่วนใหญ่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ล่าสุดมีตัวหนึ่งเป็นหุ่นยนต์ UVC ชื่อว่า Rockubot ตัวนี้นะคะเขาเคลมว่าสามารถทำความสะอาดได้หมดจดทั้งเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียและก็ไรฝุ่น 99.99%เลยหน้าตาก็เหมือนกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่น แต่ว่าขนาดดูเล็กกว่ากันเยอะเลยค่ะ ตัวเขาก็จะมาพร้อมกับตัวหลอดไฟ UVC 4 ดวงสำหรับฆ่าเชื้อแล้วก็คลื่นอัลตราโซนิกสำหรับทำความสะอาดฆ่าไรฝุ่น มีการเพิ่มความฉลาดด้วยเซ็นเซอร์ AI 24 ตัว ป้องกันการชนสิ่งกีดขวางหรือว่าล่วงตกเตียง รวมถึงใช้สร้างแผนที่ 3 มิติ วางแผนการทำความสะอาด เปิดสวิตช์ปั๊บทำงานเองเลยค่ะ แถมการทำงานก็ค่อนข้างเงียบซะด้วย นอกจากนั้นตัวหุ่นยนต์ยังสามารถแกะฐานล้อใช้เป็นเครื่องฆ่าเชื้อแบบสวมมือได้ เอาไว้ทำความสะอาดของใช้ส่วนตัวอย่างพวกมือถือพวงกุญแจ รวมถึงมีพอร์ต USB ใช้แทน power bank ชาร์จมือถือหรืออุปกรณ์อื่นๆได้อีกด้วย ก็ต้องรอคอยการพัฒนากันสักหน่อยนะคะ
เห็นแบบนี้น่ารักดีค่ะ เลยนำมาฝากกันต้องรอดูต่อไปนะคะ ว่าในแต่ละประเทศจะมีการเปิดรับปรับใช้กับหุ่นยนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้ส่งต่อไปที่ผู้กัดหลักข่าวสามสีเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ซีฉับปวีนะครับเรามาปิดท้ายรายการข่าว3สีวันนี้นะฮะด้วยการอัปเดตอาการของพังฟ้าใสนะฮะหลังจากก่อนหน้านี้เรามีการอัปเดตไปแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะว่าน้องมีการเหยียบกับดักสัตว์ของ
อืม
ครับ
นายพรานนะฮะแล้วก็มีร่องรอยของกระสุนยิงนะครับผมซึ่งก็มีการรักษาเป็นที่เรียบร้อยอาการดีขึ้นครับแต่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับโดยประธานสวนนงนุชพัทยานะฮะพร้อมด้วยสัตวแพทย์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับเข้าดูอาการของพังฟ้าใสนะฮะลูกช้างป่าเพศเมียอายุ 3 เดือนครับที่บาดเจ็บจากการถูกบ่วงรัดและถูกยิงนะฮะซึ่งภายหลังได้ทำการผ่าตัดเอากระสุนออกแล้วครับรวมถึงขาก็ได้เสริมลูกบอลเพื่อช่วยเรื่องการลงน้ำหนักนะฮะพบว่าพังฟ้าใสเริ่มมีอาการดีขึ้นครับไม่มีการร้องเจ็บปวดจากบาดแผลเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ เริ่มมีอาการแข็งแรงครับแต่ยังต้องให้น้ำเกลือยาปฏิชีวนะยาลดปวดยาบำรุงและต้องเฝ้าเวรยามอย่างใกล้ชิดนะฮะรวมถึงต้องคอยตรวจวัดค่าไตตลอดด้วยนะครับผมอย่างไรก็ตามก็ส่งกำลังใจให้น้องพังฟ้าใสนะฮะหายไวๆครับ
ครับ
เอาละค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วนะคะขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์แล้วก็ชุดพิธีกรค่ะจาก Proud Bangkok แล้วก็ Basic Instinct ค่ะวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ